นี่เป็นอีกมุมหนึ่ง จุดที่เห็ดมันปูเกิดทุกปีนะคะ แล้วเราก็มาเก็บทุกปีค่ะ ป่าโซ่ในตำนาน ดีใจมากๆ ไม่เคยเห็นแบบเยอะอลังการเหมือนปีนี้นะคะ น่าจะไม่มีใครรู้จุดเห็ดของเราทุกคนดู คือขอพาเดินดูก่อนเลยตื่นเต้นมากๆ คลิปนี้เป็นไฮไลท์ที่เก็บตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ เอามาตัดต่อให้ทุกคนได้ชมอีกครั้ง เก็บจุดประทับใจสวยๆ เก็บไว้ดูเองด้วยค่ะ ที่นี่คือสวีเดน เราจะเก็บเห็ดและเก็บขายช่วงกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนนะคะ
อีหลี แล้วก็ข้างหน้านิดนึงขึ้นไป แต่ข้างหน้าส่วนใหญ่จะไม่เหลือ กับตรงที่ต่ายเก็บ แค่นั้นแหละ แต่ข้างในอ่ะถ้าเข้าไปคือกระจายเต็มป่าเลย งาม แต่มันแก่ไปแล้วด้วย เก็บได้ครึ่งหนึ่งอีกแล้ว <laughs> ค่าน้ำมันรถ ไม่สวยนะคะ ต้องเลือกได้ไม่เก็บได้ไม่ทุกดอก มาตอนที่เห็ดโลละ ไปขายที่นู่นเลยนะ โลละ250อ่ะ พี่มาเก็บเห็ดข้างถนนเต็มเลย แต่ไอ้คำว่าเต็มไอ้เห็ดข้างถนนมันก็ดอกเล็กๆนึง เลือกเอา มันเป็นเห็ดออกช้าตรงนี้ ใช่ใช่ต้นเดือนกันยากำลังพอดี ปีหน้าวางแผนกันใหม่ไง แค่ป่าเราก็เก็บสองคนก็ไม่รู้จะ ทั่วหรือเปล่า ห้ามทิ้งเห็ดปีหน้า ปีนี้ผิดแผนเยอะ
มาถึงเหตุจนว่าเจ้าหยุดให้มันได้เถอะ
พี่ว่าป่าแฮมแนทน่ะ ป่านี้ก็เต็มแล้วเนี่ย ไม่ได้ทิ้งด้วย ป่านั้นน่ะ โอ้ยทุกคน สวยใจละลาย สวยทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะ ทุกคนจ้า กลุ่มเห็ด100 คะแนนเต็มค่ะ เป็นช่อ ได้ทุกดอกนะคะกลุ่มนี้ ติดกันเป็นช่อค่ะ โอ้ย จะให้ดูขาเห็ดดึงขึ้นมา ขาหลุดอยู่ที่ใต้ดินซะ อันนี้ดอกมันแก่ไปแล้วนะคะ เอาไว้ก็เป็นเชื้อเห็ดค่ะทุกคน เอาดอกสวยๆไป คลิปวันนี้ฟินมาก ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ มันมีสองดอก กลุ่มนี้อยู่ใต้ไม้ค่ะ ยกไม่ขึ้นนะคะ อุ้ย จับให้โดนขาดอกก่อน อุ้ย สวยมาก สองดอกสุดท้าย ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ ตรงทางออกแล้วค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำไฮไลท์จุดสวยๆ ตลอดฤดูการเก็บเห็ด มาให้รับชมอีกครั้งในช่วงหน้าหนาวนะคะ ให้หายคิดถึงป่าและเห็ดสวีเดน ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนด้วยดีเสมอมา สวัสดีค่ะ
เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน